สวัสดีครับ ต้อนรับชาว YouTube ทุกคนนะครับ ทั้งที่ทำช่องและบ่ได้ทำช่องนะครับ ชวินยอง Channel เหมือนเดิมนะครับผม เช้านี้ชวินมาหย่องเย็นปลาเหมือนเดิมนะครับ หมายเดิมนะครับเนาะ หมายน้ำโป่งนะครับ อำเภอแม่สายนะครับ ชวินกางจ๋ำเรียบร้อยละ วันนี้ชวินใจ๊เส้นเกิ่งนะครับ 7 ศอกนะครับ ช่วงนี้ปลาจะเค็มหน่อยเนาะ เล่นปลาน้อยนะครับ ถ้าปลาใหญ่เข้าก็เอาอยู่ นี่นะครับ หมายของชวินนะครับ น้ำนักนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็ประมาณสัก 7 โมงนะครับ วันนี้แดดออกนะครับ บ่มีหมอกเนาะ อากาศเย็นนะครับ ประมาณสัก 20 องศา 19-20 องศานี่นะครับ มีลมแล้วก็เย็นด้วยนะครับเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามารวมลุ้นกับชวินนะครับ ว่าวันนี้ชวินจะหมานก่อนะครับ น้ำแห้งไปหน่อยท่านผู้ชม ปลาขาว ปลาขาวป๊อกน้อย นั่น ปลากดครับท่านผู้ชม ปลากดกับปลาขาว เฮ้อ ติด เดี๋ยวชวินเอาปลากดออกก่อนนะครับ มันติดนะครับ นี่นะครับ ปลากดนะครับ หมานๆ ครับ ปลาขาว ปลาสร้อย สองตัวเนาะ นี่ หมานๆ ครับ ท่านผู้ชมหันช็อตตักปลาให้มันกะ จ๋ำมันโห่ง วันนี้ชวินใจ๊จ๋ำใหม่นะครับ ปลาสร้อยตัวงามๆ ปลาสร้อยตัวน้อย ช่วงนี้ปลาเค็มนะครับ เพราะว่ามันจะลงลำน้ำกันไปหมดแล้วเนาะ เข้าสู่หน้าหนาวนะครับ ลุ้นไปพร้อมกับชวินนะครับ นี่ สามโตครับท่านผู้ชม เนาะ ปลาขาว ปลาสร้อย โดดครับ ท่านผู้ชมอาจจะหันตักปลาเนาะ เพราะจ๋ำมันโห่งนะครับ อยู่ต่ำไปหน่อย หมานๆ ลุ้นไปเรื่อยๆ เก็บหอมรอมริบไปนะครับ ว้าเว้ย ตะเพียนทรายสองโต ท่านผู้ชม สามโต นะ ไซส์งามอยู่นะครับ โดด นั่น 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 ปลาแกบน้อยก็ได้ นี่ครับ นี่ นี่ มาอยู่เฮ้ย ปลาสร้อยน้อย น้ำหนักเนาะวันนี้ นั่นมาอยู่ ปลานิลน้อยครับ สร้อยตากแห้ง หนึ่งตัว ปลาสร้อยครับ ติดปุ้นโตนึ่ง ตัวน้อย ลงมา ลงมา มาอยู่โตนึ่ง งูโดดโดด สองโต ปลาขาวครับ ช่วงปลาเค็มเนาะ ตัวน้อยก็เอาครับ หนึ่งโต สองโต ปลาสร้อยกับตะเพียนทรายครับ นี่ หมานอยู่ หมานอยู่ ใจเย็นๆ ไปนะครับ หนึ่งตัว ปลาสร้อย มาอยู่ เข้ากำโตก็ยังดี เดี๋ยวขอไม้กันออกไปกำเต๊อะ สองโต ปลาขาว โอ้ย มาอยู่ มาอยู่ ตะเพียนทราย หนึ่งตัว ตะเพียนทรายเหมือนเดิม ปลาใหญ่ยังเข้ากำแล้ว มีกะตะเพียนทรายวันนี้ หมานอยู่ โมนอยู่ ถึงแม้มันจะโตบ่ใหญ่ครับ สองโตท่านผู้ชม ปลาสร้อย กับปลาซิวขาว นี่หนึ่งโตปลาสร้อย โดดครับ <laughs> มันมีหนักตัวเดียว โดดหลายต่อก้า สร้อยน้อย โดดเข้ามา สองโตครับ ปลาสร้อยกับตะเพียนทราย โดดอีกก็โมนอยู่ โดดเข้ามาสองโต สามโต สี่โตท่านผู้ชม ปลาสร้อยทั้งนั้น ตอนนี้ก็ประมาณสัก 8 โมงนะครับท่านผู้ชม แดดเริ่มขึ้นนะครับ อากาศเริ่มจะอบอุ่นละ ชวินอยู่ในน้ำนะครับ ตอนนี้ เย็นเจี๊ยบเลย นี่นะครับ มาอยู่ ตะเพียนทรายโตหนึ่ง โดดเข้ามา นี่ ปลาสร้อย ตัวแค่นี้ก็โดดแดงๆ เลย หนึ่งตัว โอ้ ต๊องชวินฮ้อง อยากกินข้าว สองโตท่านผู้ชม ปลาสร้อยครับ โอ้ ปลาตองแต๊บ จะได้ตัวใหญ่เนาะ หนึ่งตัว เช่นเดิมคือปลาสร้อย มาอยู่เฮ้ย นึกว่าบ่มา มาอยู่ มาอยู่ นั่นเป๋นปลากระจกติดครับ บ่เอาครับ หนึ่งตัว ตะเพียนทราย มาไหม มาอยู่ สองสามโต ปลาจ้อนทรายก็ได้ท่านผู้ชม ตักมา นี่นะครับ หนึ่งตัว สองโตครับ นี่ มาอี้ก็ม่วนอยู่ ปลาสร้อยกับปลาขาวครับ ชวินบีบขี้ไปตวยเลยนะครับ พอไปถึงบ้านก็ล้างๆ แล้วก็จำหน่ายเลยนะครับ ได้อยู่ นี่ หนึ่งตัว ตะเพียนทราย ตักเข้ามา มาก่อสักโต ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณสักบ่ายโมงนะครับ วันนี้บ่หมานเลยท่านผู้ชม ชวินได้ปลาให้หน่อยเดียวแต่น้ำมันนักนะครับ เดี๋ยวชวินจะหื้อดูผลงานนะครับ สักประมาณสักกิโลเดียวให้แต่ท่านผู้ชม บ่ได้ปลาใหญ่เลยนะครับ ได้กับปลาสร้อย ปลาขาว ปลาจ้อนทราย สักกิโลนี่น่าจะมีอยู่นะครับ ชวินเอาแจน้ำแข็งไว้เนาะ ใส่ขี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ชวินหงายจ๋ำแล้ว เดี๋ยวจะปิ๊กบ้านแล้วนะครับ เพราะว่ามันบ่ได้เนาะ หมดแฮงนะครับ ถ้าปลาเข้านี่สู้ตายเลยนะครับ อันนี้ปลามันบ่เข้าเนาะ เมินนานได้เข้าอีโตสองโตเลยครับ บางทีก็เป็น 20 กรัม 30 กรัมเลยครับ ยกจนปวดหลังเนาะ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปชวินมาถึงตอนนี้นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ ผลงานได้ให้น้อยเดียว มีช็อตตักปลาให้หน่อยเดียวแต่ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ รอน้ำแห้งกว่านี้เนาะ เดี๋ยวชวินจะมาใหม่นะครับ หลังจากนี้คงจะเว้นไปหลายวัน เสียงแหบเหมือนเดิมท่านผู้ชม ชวินแจ้น้ำตั้งแต่ 7 โมงนะครับ เย็นหมดเลยตอนนี้ ขนาดแดดออกนะครับ ยังเย็นอยู่นะครับ มันมีลมหนาวมาเนาะท่านผู้ชมนะครับ จ๋ำชวินหงายเรียบร้อยละ ขอบคุณนะครับ เราเจอกันคลิปหน้านะครับ